สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ
สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ ถ้าจะพูดถึงมีดวาระพิเศษ รุ่นแรกนะครับที่ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขอย่างเป็นทางการ นะครับ ทุกคนก็จะรู้ดีนะครับว่านั่นก็คือมีดหอฉันปีห้าเก้านั่นเองนะครับ มีดหอฉันปีห้าเก้าที่นี้จะเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ ใบเนี่ย นะครับเจ็ดนิ้วนะครับ ยาวรวม ประมาณสิบสองนิ้วหรือหนึ่งฟุตพอดีนะครับเป็นมีดที่ จับถนัดมือนะครับ มีดหอฉันเนี่ยตอนนั้นนี่วัดจะไม่มีโค้ดตอกนะครับดังนั้นมีดหอฉันเนี่ย จึงไม่ใช่โค้ดวัดที่ขึ้นมาเพราะว่าโค้ดวัดจริงๆเนี่ยตอกปีหกสิบนะครับ ดังนั้นมีดหอฉันเนี่ยจึงมีโค้ดเฉพาะรุ่นนั่นเองนะครับ โค้ดเนี่ยก็จะต่ออยู่ที่ด้ามมีดนะครับเป็นคำว่าพัด นะครับ คำว่าพัด แล้วก็หมายเลขที่ต่อก็ต่อที่ด้ามมีดใกล้ๆกันนี่แหละครับตำแหน่งใกล้ๆกัน เป็นหมายเลขอาราบิกนะครับ ถือว่าเท่เลยนะครับสวยเลยนะครับ อย่าง มีดหอฉันเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ขนาดนะครับในใบรายการเนี่ยเขาแจ้งว่าสามนิ้วเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นใบ สองจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณห้านิ้วนะครับ จะสร้างทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเล่ม ส่วนขนาดห้านิ้วเนี่ย จะตอกลายน่องสิง นะครับ ใบห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้วเนี่ยนะครับ สร้างสามร้อยห้าสิบเล่มนะครับส่วนขนาดเจ็ดนิ้วแบบนี้นี่ ตอกลายน่องสิงเช่นกันนะครับ ใบเจ็ดนิ้วยาวรวมประมาณสิบสองนิ้ว จำนวนการสร้างสองร้อยเล่มนะครับแล้วก็ขนาด ใหญ่สุดก็คือขนาดเก้านิ้วนะครับใบเก้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบหกนิ้วนะครับสร้างเพียงสี่สิบเล่มเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีดหอฉันเนี่ย นะครับ เป็นมีดที่หนึ่งในใจของผมจริงๆนะครับผมชอบมากๆนะครับมีดหอฉันเนี่ย นะครับส่วนตัวก็คือเคยอธิษฐานอะไรก็หลายๆอย่างนะครับก็ประสบความสำเร็จ นะครับ เด่นเกี่ยวกับ เรื่องโภคทรัพย์นะครับโชคลาภนะครับหอฉันนะครับมีกินมีใช้ตลอดไปนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้นี่นอกจากมีดแล้วก็จะมีเหรียญ แล้วก็ตะกรุดด้วยนะครับ เหรียญก็สร้างไม่เยอะนะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดงทองแดงชุบทอง เนื้อนวะ ลงยาแล้วก็เนื้อเงินลงยานะครับ สร้างรวมกันอยู่ไม่กี่เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็ผมเองผมก็นะครับห้อยอยู่ในเสื้อก็เป็นเหรียญหอฉัน นะครับ ชอบมากนะครับแล้วก็ตะกรุดมหาลาภเนี่ยก็มีเก็บไว้นะครับแล้วก็มีตะกรุดโทน นะครับ ส่วนมีดหมอเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่เด่นมากๆเลยนะครับ ผมได้เล่มแรกมาก็คือเล่มนี้นะครับ นี่เลยนะครับเล่มนี้ เป็นใบ สองจุดห้า นิ้วนะครับยาวรวมประมาณห้านิ้วนะครับ ตอนที่ถามเขา ถามว่าเปิดให้ไหมอยากได้มากนะครับเพราะตอนนั้นนี่ ใฝ่ฝันเลยนะครับไม่รู้จะหาจากที่ไหนแล้ว นะครับก็ทักถามเขาก็บอกว่าเขาเช่ามาเขาจะปล่อยแพงนะผมได้ถามว่าเท่าไหร่เขาบอก หนึ่งพัน บาท จริงๆแล้วตอนนั้นเขาบอก สามพัน ผมโอนเลยนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เล่มเล่มหนึ่งนี่แล้วแต่ราคาจะเปิดนะครับแต่ผมบอกเลยว่า มีเกินครึ่งหมื่นแน่นอนนะครับอยู่ที่อาจจะทะลุหมื่นก็ได้นะครับณตอนนี้มันหาไม่ได้จริงๆนะครับมีดหอฉันเนี่ย นะครับ อยากให้มีไว้นะครับเพื่อนเนี่ยผมเล่มนี้เล่มแรกนะครับสภาพก็ เก่าเก็บนะครับ ก็พอสวยไม่ได้สวยกริบแล้วก็หมายเลขก็ธรรมดาแต่ ผมไม่เคยขายเลยไม่เคยคิดจะขายเลยเล่มนี้ ก็จะอยู่บนหิ้งบูชาเอามาให้ชมกันนะครับ นะครับแล้วก็ผมก็จะมีเด็ดๆก็คือนะครับชุดหมายเลขแปดนะครับซึ่ง การที่จะหา สี่ขนาดเนี่ยให้เป็นหมายเลขเดียวกันเนี่ยมันยากมากนะครับ ซึ่งตอนนั้นนี่เขาไม่มีให้จองเป็นชุดกรรมการนะครับเพียงแต่ผู้สร้างเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ที่สมนาคุณหรือช่วยเหลือ นะครับในการ หาทุนทรัพย์เกี่ยวกับการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ย นะครับมีอยู่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับเขาก็เลยจัดชุด กรรมการให้นะครับประมาณยี่สิบชุดนะครับ ที่เป็นหมายเลขเดียวกัน ดังนั้นนี่เจ้าของมีดหมายเลขแปดนั้นน่ะเขามีอยู่สองชุดนะครับก็คือหมายเลขสองกับหมายเลขแปด นะครับผมก็ทักไปเล่นๆนะครับเขาโชว์หมายเลขสองผมเอานะครับตอนนั้นแต่ แต่ถามมาถามมามีหมายเลขแปดนะครับผมก็เลยโอ้โหแบบขนลุกเลยนะครับแต่ตอนนั้นนี่ผม มีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับในการที่จะหมุนเวียนซื้อของ ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมซื้อมาเนี่ย ตังค์ผมหมดแน่นอนนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วผมอาจจะต้องไป แยกชุดกรรมการนั้นขาย ซึ่งผม ปฏิญาณไปเลยว่าผมจะไม่เป็นคนนั้นที่แยกชุดหมายเลขแปดออก ถ้าไม่ใช่ของผมผมไม่เอานะครับและผมอธิษฐานทุกวันนะครับหวังว่าต้องเป็นของผมให้ได้สักวันหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับเงินในบัญชีผมมีประมาณ สามแสน นะครับก็คือตอนนั้นนี่โอ้โหยอด สั่งซื้อนะครับให้หานี่เยอะมากนะครับหาเงินเดือนเดียวได้ สามแสน นะครับทักไปเลยยังอยู่นะครับหมายเลขแปดแล้วผมก็ได้ครอบครองทั้งทุกวันนี้ นะครับยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนมือเลยนะครับ ดังนั้นนี่มีดหอฉันเนี่ย ไม่ว่าขนาดไหนนะตอนนี้หายากแล้วนะครับ ที่ผมณตอนนี้นี่ ถ้าจะดูคลิปนี้แล้วแบ่งปันก็ผมมีเจ็ดนิ้ว นะครับเล่มนี้สภาพเดิมเลยนะครับ ไม้แห้งๆเดิมๆแทบจะไม่ได้จับได้สัมผัสเลยนะครับ นะครับเล่มนี้ ใครที่สนใจเนี่ย ผมมีเจ็ดนิ้วกับห้านิ้วอย่างละเล่มนะครับหมดแล้วคือหมดเลยนะครับ ดังนั้นนี่ถ้าใครสนใจนะครับก็ทักสั่งมาได้ นะครับ ต้องมีแบบนี้เลยถึงจะเรียกว่าเด็ด
ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน